สวัสดีครับ แฟนคลับชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่าน วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรือใบสีฟ้ามาบอกกัน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ประธานตรัวอยากขอยืมแข้งซิตี้ แชกีน่าจะพอเป็นไปได้ เอ็ดวินปินดิประธานสโมสรตรัวให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับโอกาสที่จะยืมนักเตะ ManchesterCity มาเสริมทีมในศึกลีกเดอร์ โดยยอมรับว่าอยากได้แข้งจากเรือใบสีฟ้า ทีมเครือซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเดียวกัน แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเหมาะสมกับระดับการแข่งขันในลีกเดอร์ของฝรั่งเศส ปินดิกล่าวแบบติดตลกว่าในทีม ManchesterCity มีนักเตะฝีเท้าดีมากมาย จนเลือกไม่ถูก แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆ เขาคงพอพิจารณา รายันแชกีเป็นตัวเลือกหนึ่ง ผมอยากได้นักเตะจาก ManchesterCity มากนะครับ แต่พูดตามตรงผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเหมาะกับลีกเดอร์หรือเปล่า เมื่อถูกถามว่ามีผู้เล่นคนไหนของซิตี้ที่เขาอยากได้เป็นพิเศษหรือไม่ ประธานตรัวตอบว่า ผมเลือกไม่ถูกเลย พวกเขามีนักเตะที่ดีมากเกินไป แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆ ผมคงพิจารณารายันแชกี ตามรายงานของ RMC Sport มาต่อกันกับข่าวที่ 2 เรื่องร่วมวงล่าเมนโดซากลางดาวรุ่งเอลเช่แข่งกับปืนและราชัน ManchesterCity กลายเป็นทีมล่าสุดที่กระโดดเข้ามาเช็คฟอร์มโรดิโก เมนโดซามิดฟิลด์วัย 20 ปีของเอลเช่ที่กำลังเนื้อหอมสุดๆ และถูกจับตาจากทั้งอาร์เซนอลและเรอัลมาดริด รายงานระบุว่าทีมแมวมองของ ManchesterCity ตอนนี้อยู่ในสเปนและได้ติดตามนักเตะรายนี้มานานแล้วตั้งแต่เขาก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของเอลเช่เมื่อ 2 ฤดูกาลก่อน เมนโดซาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์สายสร้างเกมที่ถูกยกย่องว่ามีศักยภาพสูง และติดทีมชาติสเปนมาทุกชุดตั้งแต่ U17 ถึง U21 ในปัจจุบัน โดยมีโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ย้ายซบทีมใหญ่ในไม่ช้า ตามรายงานของ Daily Mail ข่าวที่ 3 ครับ ดิวซอล่ม ลีดยอสขอยืมคันวินฟิลิปส์แต่ให้เรือช่วยออกค่าเหนื่อยเกินครึ่ง ลีดยูไนเต็ดเดินหน้าเจรจาขอยืมคันวินฟิลิปส์กลับถิ่นเอลแลนด์โรดแต่มีเงื่อนไขสำคัญคือต้องการให้ ManchesterCity ช่วยออกค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ ของนักเตะที่สูงถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามการที่ลีดต้องการให้ซิตี้ช่วยแบกภาระค่าเหนื่อยจำนวนมากทำให้ดีลนี้มีแนวโน้มยากเกิดขึ้นจริง ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันฟิลิปส์ก็จึงแทบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพิจารณาข้อเสนอจากหลายสโมสรในลีกฝรั่งเศส สเปนและเยอรมนี ที่กำลังให้ความสนใจเขาอย่างจริงจัง เพื่อเปิดกว้างสุดๆ ให้การย้ายเกิดขึ้นจริงในตลาดหน้าหนาวนี้ ตามรายงานของเจเรมี่ครอสเดลี่สตาร์ ข่าวต่อไปครับ ล่าสุดซาวินโยได้ตัดสินใจปิดคอมเมนต์ใต้โพสต์บน IG ส่วนตัวทั้งหมด โดยคาดว่าเจ้าตัวไม่ต้องการให้ใครมาคอมเมนต์ไม่ดีให้เขาอีก หลังเจอเหล่าแฟนบอลเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่วิจารณ์อย่างหนัก ถึงฟอร์มการเล่นของเขาในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ ManchesterCity แพ้ต่อไบเอิร์นเลเวอร์คูเซน 0-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสในคืนวันอังคาร
ที่ผ่านมา
มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ กูรูการเงินเชื่อคดี 115 ของเรือใบสีฟ้า รู้ผลช่วงคริสต์มาสนี้ ManchesterCity ถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎการเงิน 115 ข้อหา ระหว่างปี 2009 ถึง 2018 แถมยังมีระบุว่าพวกเขาไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนด้วย ต่อกรณีดังกล่าว ผู้บริหารทีมเรือใบสีฟ้า ยืนยันหนักแน่นว่าสโมสรไม่ได้กระทำผิดกฎ โดยคดีดังกล่าวมีการพิจารณาลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเดือนธันวาคม 2024 หลังใช้เวลาไต่สวนนาน 12 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามล่าสุด บอนสันเผยต่อทอล์กสปอร์ตโดยเผยว่าจะมีการประกาศผลการตัดสินออกมาช่วงคริสต์มาสนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะรู้ผลในปีหน้า แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเร็วกว่านั้นก่อนช่วงคริสต์มาส ผมไม่คิดว่ามันจะกินเวลานานไปกว่านี้ นักกฎหมายทุกคนประหลาดใจที่ยังไม่มีการตัดสินจนป่านนี้ ทุกคนกำลังรอฟังผลการตัดสิน ขณะเดียวกันเมื่อช่วงต้นปี คีแรน แม็กไวร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินของวงการฟุตบอล แสดงความเชื่อว่า ManchesterCity จะถูกตัดสินความผิดด้วยการหักแต้มอย่างมหาศาลจนตกชั้น หากคณะกรรมการระบุว่าพวกเขากระทำผิดจริง การหักแต้มมีความเป็นไปได้มากที่สุดหากพวกเขาถูกระบุว่าทำผิด และเมื่อพูดถึงจำนวนการหักแต้ม หากเอเวอร์ตันเคยถูกหักแต้ม 10 แต้ม จากการทำผิดกฎ
การใช้จ่าย
ซีซั่นเดียว ซึ่งน่าจะเป็นการตั้งบรรทัดฐาน เราก็น่าจะมองได้ว่ามันอาจมากถึง 60-100 แต้ม ซึ่งจะการันตีการตกจากพรีเมียร์ลีกไปอยู่ในลีกที่ต่ำลงของอังกฤษฟุตบอลลีก ข่าวที่นำมาบอกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ